วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ทอดพระเนตรโครงการตลาดจริงใจ Farmers Market ประกอบด้วยโครงการเซ็นทรัลทำ ซึ่งดำเนินงานโดยกลุ่มเซ็นทรัลเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างงานสร้างอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้ชุมชน สร้างสังคมที่ดีกว่าเดิม ด้วยแนวคิดการสร้างคุณค่าให้กับสังคมอย่างยั่งยืน ลดความเหลื่อมล้ำ ให้โอกาสในการเข้าถึง รวมถึงให้ความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์วัฒนธรรม การคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ ฟื้นฟูภูมิปัญญาพื้นถิ่น โดยตรังเป็นจังหวัดหนึ่งที่กลุ่มเซ็นทรัลเข้าดำเนินงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยได้นำองค์ความรู้และประสบการณ์เข้าพัฒนาให้ความช่วยเหลือ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆที่กลุ่มเซ็นทรัลเข้าร่วมพัฒนาได้แก่นิทรรศการจากนักเรียนโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลุ่มเซ็นทรัลได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ ได้รับมอบหมายให้ดูแลกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน และจังหวัดนครศรีธรรมราชบางส่วนรวม หกสิบสอง โรงเรียน จากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนที่ได้รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ขยายผลไปสู่ชุมชนและเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนอื่นๆ เพื่อผลักดันให้เข้ารับการประเมินด้านต่างๆต่อไป นอกจากนี้ได้ร่วมมือกับมูลนิธิยุวสถิรคุณขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรมและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาทำโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนาเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องจากการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่อาชีวศึกษาจำนวน สิบเก้า โรงเรียนและสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทุน ส่วนนิทรรศการจากสมาคมกีฬาคนพิการทางการเคลื่อนไหวจังหวัดตรัง ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเซ็นทรัลเห็นความสำคัญในการพัฒนายกระดับความเท่าเทียมในสังคมไทย จึงได้เริ่มโครงการส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการในจังหวัดตรัง ผ่านความร่วมมือกับสมาคมกีฬาคนพิการทางการเคลื่อนไหวและร่างกายจังหวัดตรัง ภายใต้โครงการเซ็นทรัลทำชื่อโครงการเลี้ยงไก่พันไข่เพื่อการจำหน่ายโดยกลุ่มเซ็นทรัลสนับสนุนการสร้างโรงเรือนแนวทางการเลี้ยงไก่พันไข่ตลอดจนถึงการบริหารทางการเงินในเบื้องต้นให้คนพิการมีอาชีพสามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเซ็นทรัลยังคงสนับสนุนกลุ่มคนพิการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ได้มีอาชีพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงการสนับสนุนโรงเรือนเลี้ยงไก่ไก่พันไข่รวมไปถึงค่าอาหารช่วงเริ่มโครงการแก่ครอบครัวคนพิการรวม ยี่สิบแปด ครัวเรือนใน ห้า อำเภอ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีสมาชิกเพิ่มอีก สิบเอ็ด ครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์การเกษตรผักปลอดสารพิษและสินค้าต่างๆจากร้านค้าของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตรังอาทิ โครงการศูนย์รวบรวมพันธุ์ปาล์มน้ำมันมูลนิธิชัยพัฒนาจังหวัดตรัง เสื้อผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ผ้าบาติก วิสาหกิจชุมชนกลุ่มถักหมวก บ้านหนองยวน วิสาหกิจชุมชนผลิตเตยปานัน บ้านดุหุน รวมทั้งกงลุง ขนมพองเค็ม ที่เป็นขนมพื้นเมือง และกลุ่มผู้ปลูกแตงโมเกาะสุกร เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ผ้าทอนาหมื่นศรี ตั้งอยู่บริเวณโรงเรียนบ้านควนสวรรค์ อำเภอนายง จังหวัดตรัง ซึ่งกลุ่มเซ็นทรัลร่วมกับชุมชนจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์และถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นมาของผ้าทอนาหมื่นศรี ผ้าทอมือเก่าแก่ของจังหวัดตรังที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย โดยมีการปรับปรุงอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ผ้าทอนาหมื่นศรีที่มีการสาธิตและสอนการทอผ้านาหมื่นศรีแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านควนสวรรค์รวมถึงเยาวชนและผู้ที่สนใจ ซึ่งเอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นศรีคือสีแดงเหลือง มีการทอสองลักษณะคือการทอลายมรดกที่ทอด้วยหูกหรือกี่ทอมือ เป็นการทอผ้าแบบดั้งเดิมและการทอลายพัฒนาที่ทอด้วยกี่กระตุก มีการสร้างสรรค์ลายผ้าใหม่ๆ ผสมผสานกับลายผ้าดั้งเดิม ใช้เวลาการทอรวดเร็วกว่ากี่มือ เหมาะสำหรับการทอผ้าใช้ตัดเย็บเสื้อผ้าและแปรรูปเป็นสิ่งของเช่นกระเป๋า ภายในอาคารยังจัดแสดงลายผ้าโบราณของชุมชนนาหมื่นศรีอายุกว่า สองร้อย ปี ปัจจุบันสามารถรวบรวมได้ สามสิบสอง ลายอาทิลายลูกแก้ว ลายดอกจัน ลายแก้วกุหลาบ ลายครุฑ ลายนกเวก หรือนกกระเวก ลายหงส์ ลายตุ๊กตาถือดอกบัว ลายพานรัฐธรรมนูญและลายปลา ทั้งนี้ชาวบ้านนาหมื่นศรีมีประเพณีให้ผู้หญิงทอผ้าสำหรับใช้ในสามช่วงชีวิตประกอบด้วย หญิงสาวทอผ้าตั้งสำหรับใส่พานให้เจ้าบ่าวในงานแต่งงาน แม่ทอผ้าห่มนาคสำหรับลูกชายในงานบวช ย่าหรือยายทอผ้าพานช้างจำนวนสองชุดสำหรับพาดลงศพของตนเองและสามีโดยเป็นผ้าเช็ดหน้าขนาดยาว ยี่สิบสี่ นิ้ว กว้าง ยี่สิบสี่ นิ้ว ทอต่อกันตั้งแต่ เจ็ด ผืน เก้า ผืน และ สิบเอ็ด ผืน และหลังงานศพจะนำไปถวายพระหรือให้ลูกหลานเก็บไว้เป็นที่ระลึก นอกจากนี้ยังมีร้านค้าวิสาหกิจชุมชนผ้าทอนาหมื่นศรีจะจำหน่ายสินค้าชุมชนอาทิกระเป๋า ผ้าพันคอ ผ้าขาวม้า และของที่ระลึก ตลอดจนกิจกรรมการอบรมบริหารการตลาดรูปแบบผลิตภัณฑ์ และการบริหารจัดการร้านค้า การอบรมเป็นมัคคุเทศก์แก่นักเรียนและเยาวชนลูกหลานคนในชุมชน การจัดทำแผนที่เส้นทางจักรยานท่องเที่ยวชุมชน ป้ายข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน และการอบรมให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม และการบริหารจัดการขยะในชุมชน